วัสดีครับ วันนี้พามาพบกับลูกเจ้ารุ่งเพชรครับ ลูกชายเจ้ารุ่งเพชรครับ ของกัมปนาทฟาร์มดูครับแม่ หัวใหญ่ดอกเขาใหญ่ครับ นี่ครับ อัตลักษณ์ชัดเจนครับ ตาแต้มครับ นะแก้มจ้ำดูครับอ่องคอครับโอ้สีครับ ดูแข้งครับปาดขาบักใหญ่เลยครับ อ่ะ นี่ครับ เจ้าเพชรเอกครับ นี่ดอกเขาครับเบิงเอาโลดครับจะ ไงปันใดครับไม่ หาประมาณหานิ้วครับตรงนี้หัวบักใหญ่เลยนะครับ เนื้อหนังดีครับตัวนี้ ดูไหลครับ ดูช่วงท้ายครับลำตัว ยาวลึก นี่ครับดูการยืนครับเพิ่งฝึกยืนครับ ดูท้ายครับ กกหางครับแม่ใหญ่แท้ ไข่งามครับ โอ้ หางยาวครับหางลาม นี่ ทายาทเจ้าลุงเพชร โอ้โห ผิวหนังดีมากครับเลี้ยงอย่างดีครับ อันนี้ฝึกสมาธิอยู่ นะ ลูกชายลุงเพชรครับแม่ อายุประมาณ สิบสี่เดือนนะครับ นี่ใครสนใจอยากมาดูตัวจริงได้ที่ กัมปนาทฟาร์มนะครับบริหารงานโดยหมอหมอ โอเคครับสวัสดีครับ